ผมสีดอกเหลาเหลือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บูหนอชีวิตครูไว้เกษียณ
อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไป ให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา เคยคู่เคียงเพียงร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา ตลอดปีตลอดไป ไม่โรยรา ถึงแม้ฟ้าจะมืดมิดคิดถึงกัน โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล ขอแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นายเสวต พรหมแวง เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโนนทัน อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น จบชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จบปกศสูง เอกพละศึกษา วิทยาลัยครู อำเภอเมือง จังหวัดเลย สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี เอกแนะแนว วิทยาลัยครูอุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูสอง เมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านดงบัง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนกระเดา อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนโพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี แปด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน นายโกมลเวียงทอง เกิดเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษา ป สี่ โรงเรียนบ้านธาตุ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น จบชั้นประถมศึกษา ป เจ็ด โรงเรียนโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น จบมศสาม โรงเรียนชุมแพศึกษา อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ที่วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านห้วยไฮ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครูหนึ่ง โรงเรียนชุมชนผานกเขา อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครูสอง โรงเรียนบ้านอีเลิศ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนนาฝายวิทยา อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี ห้า เดือน สิบเก้า วัน นางรัชดา ทองทัพไทย เกิดเมื่อวันที่ สิบ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษา หนึ่งถึงสี่ โรงเรียนบ้านหนองม่วง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น จบชั้นประถมศึกษา ห้าถึงเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่โรงเรียนชุมแพศึกษา อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาชั้นปกศ ที่วิทยาลัยครูเลย อำเภอเมือง จังหวัดเลย ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านตะเคียนทอง อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น รวมอายุราชการ สี่สิบสอง ปี สี่ เดือน สิบสอง วัน นายสมร ดอนม่วง เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม อยู่บ้านหนองม่วง หมู่เจ็ด ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองม่วง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เริ่มดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมอายุการทำงาน แปด ปี สิบ เดือน สิบ วัน
ลาละเด้อคำว่าที่เธออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามบางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามบางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู